สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นม.1 มาพบกันในวิชาประวัติศาสตร์อีกแล้วนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 พัฒนาการของอาณาจักรสุโขทัยตอนที่ 5 ค่ะ ค่ะสำหรับในคลิปนี้นะคะ เราก็จะเรียนกันในเรื่องของพัฒนาการทางด้านสังคมสมัยสุโขทัยค่ะ โดยสภาพของโครงสร้างสังคมสุโขทัยนั้นมีลักษณะดังนี้ค่ะ 1. กลุ่มคนในสังคมสุโขทัย นะคะ สามารถแบ่งออกได้เป็น2ประเภทได้แก่ 1. คือบุคคลที่ ทำหน้าที่ในการปกครองนะคะ ประกอบด้วยพระมหากษัตริย์ คือผู้มีอำนาจสูงสุดในการปกครองอาณาจักร ในเริ่มแรกเนี่ยพระมหากษัตริย์สุโขทัยจะเปรียบเหมือนบิดาของราษฎรค่ะ ต่อมาพระมหากษัตริย์มีลักษณะเป็นธรรมราชา ส่วนความเป็นสมมติเทพของพระมหากษัตริย์นั้นเริ่มขึ้นในตอนปลายสมัยสุโขทัยนะคะ แต่ก็ยังไม่ชัดเจนเท่ากับสมัยอยุธยาค่ะ 2 คือพระราชวงศ์หรือเจ้านายนะคะ เป็นผู้ที่มีเชื้อสายร่วมกับกษัตริย์ บรรดาพระราชวงศ์ที่ใกล้ชิดและมีความสามารถเนี่ยอาจได้รับมอบหมายจากพระมหากษัตริย์ให้ปกครองดูแลเมืองสำคัญหรืออาจมีโอกาสได้สืบราชสมบัติได้ค่ะ 3 คือขุนนางนะคะ ขุนนางหมายถึงผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่ดูแลบ้านเมือง ปกครองผู้คน และเป็นผู้นำกำลังไพร่พลเนี่ยออกทำสงคราม ป้องกันอาณาจักรตามพระบรมราชโองการของพระมหากษัตริย์ค่ะ ส่วนกลุ่มที่ 2 คือบุคคลที่อยู่ใต้การปกครองนะคะ ได้แก่ ไพร่นะคะ ซึ่งหมายถึงราษฎรสามัญชนธรรมดา มีอิสระในการดำรงชีวิต มีสิทธิภายใต้กฎหมายที่กำหนดไว้ ไพร่จะถูกเกณฑ์แรงงานไปใช้เป็นครั้งคราว ไพร่มีทั้งไพร่ที่เป็นของหลวง หรือไพร่ของพระเจ้าแผ่นดิน และที่ขึ้นอยู่กับเจ้านายหรือคนอื่นๆค่ะ ต่อมาคือข้านะคะ ข้าหมายถึงกลุ่มคนที่ไม่มีอิสระและเสรีภาพในการดำเนินชีวิตของตนเอง และต้องเสียสละแรงงานให้กับนาย ในสมัยสุโขทัยมีศิลาจารึกว่า พระมหาธรรมราชาที่หนึ่งทรงนำเชลยศึก มาเป็นข้า พระวัดป่าแดง หรือศิลาจารึกบางหลักก็กล่าวว่า พระมหาเถระศรีศรัทธา ซื้อคนปลดปล่อยเป็นอิสระ ในขณะที่เดินทางจากสุโขทัยไปลำพูน ดังนั้นในสมัยสุโขทัย คนธรรมดาทั่วไปก็สามารถมีข้าได้ค่ะ โดยนอกจากนี้ยังมีพระสงฆ์ซึ่งเป็นกลุ่มคน กลุ่มสำคัญอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ เนื่องจากพระพุทธศาสนานิกาย หินยานและนิกายเถรวาท ลัทธิลังกาวงศ์เจริญรุ่งเรืองในสมัยสุโขทัย ซึ่งพระมหากษัตริย์ลงมาถึงไพร่และข้าเนี่ยก็สามารถบวชเป็นพระภิกษุสงฆ์ได้ อีกทั้งบรรดาพระภิกษุยังได้รับการอุปถัมภ์จากพระมหากษัตริย์แห่งกรุงสุโขทัยด้วยค่ะ ต่อมาเป็นกฎหมายและการพิจารณาคดีความนะคะ โดยในสมัยสุโขทัยเนี่ยได้มีหลักฐานที่แสดงให้เห็นว่ามีการตรากฎหมายในลักษณะต่างๆ ขึ้น เพื่อสร้างความเป็นระเบียบเรียบร้อยและความเป็นธรรมให้เกิดขึ้นในสังคม กฎหมายที่ตราขึ้นในสมัยสุโขทัยจากหลักฐานที่ค้นพบและตีความได้จากศิลาจารึกสุโขทัยมีลักษณะต่างๆ ดังนี้ค่ะ 1 คือ ลักษณะทรัพย์สินมรดก 2. ลักษณะการพิจารณาคดีความ 3. ลักษณะการร้องฎีกา และ 4 คือลักษณะโจรค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ กล่าวได้ว่าลักษณะสังคมสมัยสุโขทัยเนี่ยยังไม่มีความสลับซับซ้อนมากนัก ทั้งนี้เนื่องจากในสมัยนั้นเนี่ยมีผู้คนยังไม่มาก ประกอบกับชาวสุโขทัยมีพระพุทธศาสนาเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ จึงทำให้การดำเนินชีวิตของผู้คนในสมัยสุโขทัยค่อนข้างมีลักษณะเรียบง่ายและสงบสุขค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบในเรื่องของพัฒนาการทางด้านสังคมสมัยสุโขทัยไปแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ